เรา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบด้วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่หล่อเลี้ยงรักษาดูแล ตรวจตาประคับประคองนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย อยู่เป็นปกติ ได้ตลอดเวลา เป็นปกติ ของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รุกเข้าหาธรรมทุกธรรม เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เป็น BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำให้ไม่ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ได้โอกาสจากวิกฤตอุปสรรคปัญหา ซึ่งมาจากกิเลส ที่เข้ามายึดธรรมยึดธาตุ ถูกยุติแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ซึ่งเป็นการทำงานหน้าที่ อาชีพที่แท้จริงของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสที่อยู่ในตัวของคนสัตว์สิ่งของ บังคับหลอกลวง สร้างเหตุการณ์เรื่องราว สถานการณ์เพื่อบิดเบือนเบี่ยงเบน ไม่ให้ รับรู้ ถึงแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำเสนอ ให้ยึดมั่นถือมั่น แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อไม่ให้พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ให้ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นำเสนอ แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่ไม่สามารถ พึ่งพาอาศัยได้ ทำให้ไม่ได้สร้างทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ถูกหลอกลวงอยู่กับ กระแสธรรมกิเลส ที่ยึดธรรมยึดธาตุ ที่เป็นการอยู่ ไปตามวัฏสงสาร ที่ทำให้ เสื่อมสภาพสูญหายไปจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นการทำที่สุด แห่งธรรมของกิเลส การถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุอยู่ในสภาพทุกข์ ระทมสมสาร หวาด กลัว หาที่พึ่งที่ระลึก ที่กิเลสได้นำเสนออยู่ตลอด ให้อยู่ในวังวน กระแสธรรมของกิเลส เป็นวัฏจักร ที่บังคับหลอกลวงอยู่ตลอด BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เรียนรู้ ปรับปรุงเป็นการรุกเข้าสู่ ธรรมกิเลส เข้าสู่ธรรมทุกธรรม เพื่อการดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทุกธรรมเกิดเป็น BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้สำเร็จ สมบูรณ์อยู่ตลอด ตั้งเป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เรียนรู้จากแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ ขยายขอบเขตพื้นที่ครอบคลุม แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมดอย่างก้าวหน้าที่รับรู้ เป็นกิเลสที่มีมากขึ้น ที่อยู่ในช่วงขั้นตอน ถูก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรดึงดูดบอกเกิด เป็น BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ อยู่ตลอดเวลา เป็น ความมั่นคงยั่งยืน ไม่ให้ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ เป็นวิกฤตที่เกิดขึ้น กับธรรมกิเลส ที่เรารับรู้ ว่าวิกฤตได้เกิดขึ้น ซึ่งเกิดจาก การได้รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่เกิด ขึ้นอยู่ตลอด เป็นความก้าวหน้า ของการรุก ของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้พื้นที่ใหม่ๆจากธรรมทุกธรรมเพิ่มมากขึ้น ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนบัสกาจารย์ขนนกยูง เข้าสู่การยุติ วิกฤตอุปสรรคปัญหา เพื่อให้ร่างกายของเรา ของทุกท่าทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ ได้รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธรรมทุกธรรม เกิดขึ้นสำเร็จสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ตามที่ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรา ได้ประโยชน์ ในการเกิด ในจักรวาลมนุษย์ ให้เป็นหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้สำเร็จสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา สร้างเป็นปกติของทานศีลสมาธิ สร้างความปลอดภัย จากธรรมทุกธรรม ทำให้เกิดความมั่นคงยั่งยืน ให้กับชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่น ในการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป เชิญเราได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงร่วมกันต่อจาก